สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ ตาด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 าตารันตื่นตื่นตื่นตาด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 าตารันตื่นตื่นตื่น开国烟火报主机，一七一五四一手线，单单单单单，手五周哒哒哒哒地的金吧，七巧过过过节，冷白单姐姐。โอเคแหม เสียงไม่ค่อยมีนะใช้เสียงไปเยอะมากเลย นะ ในการดูดวงชะตาเนี่ยนะครับ เออนะ ใช้ <coughs> พลังงานเยอะมาก นะก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวที่ติดต่อมาดูดวงชะตา นะมาตลอด นะแล้วก็โดยเฉพาะลูกค้าขาขาประจำอ่าลูกค้าเก่ากึกนะเยอะแยะ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับนะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน นะครับ ถือว่ารายวันเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์เลยนะเออประจำในวันศุกร์ที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นหกค่ำเดือนสิบเอ็ดปีค้านขาน ในวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆนะ ไม่ว่าคุณจะออกรถ <coughs> ขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ยห้ามทำการมงคลแบบนี้ เพราะว่าในวันนี้ฤกษ์ล่างเสีย นะครับเออให้ฤกษ์ไม่ได้นะแต่ว่า สักมันต้องคำนวณนะนะ ถ้าคำนวณแล้วมันมีช่วงบางเวลาที่มันได้ก็โอเค นะแต่ว่าคือบางเวลามันก็ไม่ได้ นะครับอย่างที่อาจารย์ได้เคยบอกไปนะนะถ้าวันไหนเขาทำได้แต่หาฤกษ์ไม่ได้ก็มี นะบางวันบางวันห้ามแต่ลองคำนวณดูซิอาจจะได้เป็นเฉพาะบางช่วงเวลาเท่านั้น นะครับ โอเคอันนี้ <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นะจะมาพูดถึง ในเรื่องของความฝันกันก่อนสำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นหกค่ำ ฝันในขึ้นหกค่ำเนี่ยความฝันไม่ได้แปลว่าดีหรือร้ายประการใดและจัดอยู่ในความฝันที่เชื่อไม่ได้นะครับ แต่ความฝันอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณฝันในวันนี้ คุณไม่ควรไปไม่ควรจะไปเล่าให้ใครฟัง นะไม่ควรต้องเก็บไว้เป็นความลับดีที่สุดไม่งั้นคุณอาจจะเคราะห์ร้าย นะก็คือเพราะฉะนั้นคุณฝันอะไรไม่ต้องไปบอกใครทั้งนั้นดีที่สุดนะ อันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ <coughs> การนุ่งผ้าชุดใหม่ ประจำในวัน ศุกร์นะครับนะก็ถือว่ามีทรัพย์มากชุดใหม่ สระหัวใหม่ในวันศุกร์อยู่สุขเย็นใจตัดผมใหม่ในวันศุกร์จะมีลาภตัดเล็บวันศุกร์มีโภคทรัพย์ ทาน้ำมันในวันศุกร์เนี่ย ก็จะเสียทรัพย์นะครับนะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ โอเคนะ <coughs> เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ นะครับหรือเสริมดวงชะตาด้านโชคลาภนะหรือเสริมดวงชะตาด้านสุขภาพก่อนน้ำสปอ เห็ดหลินจือแดงสกัดตาหลินจือหลิน นะครับนะในวันนี้ก็อย่างที่บอกข้างต้นก็ถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ นะในการที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยตำแหน่ง ของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในแปดปีหรือไม่ นะครับแต่ตามความจริงแล้วเนี่ยก็แปดอยู่แล้วแหละตั้งแต่ปีห้าเจ็ด นะจนถึงตอนนี้นะครับแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับ อะไรนะรัฐธรรมนูญใช่ไหมใครจะนับตอนไหนก็สุดแท้แต่นะเออคือประชาชนทุกคนเนี่ยก็อ่านกฎหมายเป็นนะรัฐธรรมนูญนี่นั่นนู่นนี่นั่นนะครับแต่ก็มีนักวิชาการนักกฎหมายบางคนเนี่ยนะมาพูดเรื่องเกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญมาตรานู้นมาตรานี้นะ เออคือพูดจนแบบหมายให้ประชาชนงงเล่น <laughs> ไปตรงนู้นทีตรงนี้ทีมาตรงนี้เออมันงงไปหมดแล้ว นะมาตรานู้นมาตรานี้แล้วมันไปได้ตีความก็ต่างๆนานากันอันนี้ก็สุดแท้แต่นะ เออเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นรูปปกนะต้องบอกนะว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญนะ เป็นศาลแห่งโชคลาภในการที่จะเสี่ยงเซียมซีนะก็ดูเอ๊ะแหมนะระหว่างพลเอกประยุทธ์นะกับลุงป้อม นะพลเอกประวิตรเนี่ยใครจะมีโชคลาภมากกว่ากันแหม เพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากรูปปกเนี่ยนะที่อาจารย์ได้เสี่ยงเซียมซีมาก่อนแล้ว นะนู่นนี่นั่นนะครับก็เป็นหนึ่งกับเจ็ดก็ถือว่าเป็นอาศีติธาตุ นะคือในดวงชะตาเนี่ยถ้าไม่ว่าใคร จะได้หรือจะเสียก็แล้วแต่มันไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรถึงสามปอเลยนะ เอออย่างเช่นคำตัดสินอย่างเงี้ย นะอย่างที่อาจารย์ได้เคยพยากรณ์ไว้ถ้าตัดสินก่อนสิบเอ็ดกันยายน นะก็ถือว่าโอเคยุติธรรมแต่ถ้าตัดสินหลังจากสิบเอ็ดกันยายนไปแล้วเนื่องด้วยดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับ พักองศาและยังอยู่ยังอยู่ในภพวินาศของดวงชะตาเมืองอีก นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหม คือศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับก็ต้องตัดสินเข้าข้างนะครับพลเอกประยุทธ์ก็อย่างที่บอกนะ จะไม่นับหกสิบหรือหกสิบสองก็สุดแท้แต่ ตามรัฐธรรมนูญนะครับนะแต่ถ้าดวงพลเอกประยุทธ์สมมุติศาลตัดสิน หลุดแปดปี นะ ก็แสดงว่าตามดวงชะตาเนี่ยนะครับเป๊ะๆเลยดาวเสาร์เสียในดวงชะตาของพลเอกประยุทธ์ และดวงเมืองเสาร์ก็เสียด้วย นะครับอย่างที่อาจารย์ได้เคยบอกเนี่ยปัญหาเก่าๆจะกลับมาสร้างความเสียหายให้กับเจ้าชะตา เออก็เนื่องด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญในเรื่องของการงานที่ติดขัดอยู่ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าคำตัดสินจะได้หรือเสียมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสามปอแม้แต่นิดเดียวเลย อันเนี้ยแน่นอนในดวงชะตา นะครับเพราะว่าแผนได้วางไว้หมดแล้วเออในเรื่องของเกมการเมืองนะ อันนี้ก็สุดแท้แต่เลยนะครับนะ ปีหน้าเนี่ย <laughs> เอาขอให้โชคดีแล้วกัน นะเออโอเคนะครับอันนี้ นะ ต่อมาจะมาถึงเสียงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับนะ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จนะ สาธุพุทธสังมีนาชาริติพระศรีวลีเถระพระอรหังสัพพะลาภังประสิทธิเตระเมสาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ ขอให้คิดสิ่งใดสมหวังในทุกประการ นะครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองขอให้ประเทศชาตินะมีเศรษฐกิจที่ดีนะบัดนี้เทินสาธุรวย เออ <coughs> นะ เดี๋ยวเสี่ยงเซียมซีให้ระหว่าง ลุงป้อม <laughs> กับลุงตู่เออให้ดูที่เป็นไงอันนี้เอาหนึ่งเจ็ดก่อนได้ใบที่สิบเจ็ดโชคชะตาที่ในช่วงนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดีบรรดาผู้ที่ไม่ประสงค์ดีลุกลามเข้ามานะควรระวังตัวนะครับอยู่อย่างสงบแล้วก็เลือกจังหวะที่เหมาะสมถอยออกมาตั้งหลักก่อนนะแม่ยังไงเนาะสิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้ก็ต้องอดทนรอคอยสักระยะหนึ่งถึงจะประสบความสำเร็จนะครับมาพูดถึงในเรื่องของความรักความรักของคุณในช่วงนี้ก็ถือว่าดูภายนอกเนี่ยจะมีความรู้สึกที่ดีต่อกันนะครับแต่ไม่ได้แสดงน้ำใจต่อกันสุดท้ายก็ต้องเลิกราหย่าร้างกันในที่สุด มาพูดถึงในเรื่องของการสมัครงานยังคงต้องรอคอยต่อไปนะครับมาพูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีนักนะครับพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้ของคุณเนี่ยก็อาจจะแย่ลงนะขอให้คุณอดทนในการรักษาให้ดีที่สุดโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับบริเวณหน้าอกท้องแล้วก็ไขกระดูกนะเออธุรกิจบอกยังธุรกิจค้าขายในช่วงนี้อาจจะเกิดปัญหานะครับทำให้ท่านเนี่ยขาดผลกำไรได้นะฉะนั้นควรชะลอการลงทุนหยุดไว้ก่อนถึงจะดีในดวงชะตานะครับนะโอเคนะอันนี้เดี๋ยวต่อมานะจะมาเสี่ยงนะดูดวงชะตาของบิ๊กป้อมสิเออเอาใครก่อนดิเอาบิ๊กป้อมก่อนแล้วกันนะดวงชะตาบิ๊กป้อมเนี่ยในช่วงระยะเวลานี้จากที่อาจารย์ได้คำนวณนะครับเดี๋ยวก็จะเสี่ยงเซียมซีเฉพาะให้ว่าดวงชะตาจะเป็นอย่างไรมะเอ้บิ๊กป้อมเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์การแก้ไขนู่นนี่นั่นรอคอยโอกาสช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับก็แล้วแต่นะเพราะฉะนั้นดวงชะตาของบิ๊กป้อมเนี่ยนะคือเรื่องอื่นไม่ได้ห่วงอะไรมากมายหรอกคือตามดวงชะตาอาจารย์ห่วงเรื่องเดียวนะและอาจารย์ก็บอกเสมอห่วงในเรื่องของสุขภาพของบิ๊กป้อมของพลเอกประวิตรต้องดูแลให้ดีนะเออสุขภาพนี่สำคัญมากที่สุดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยควรใกล้ชิดหมอหัวโตเข้าไว้หรือแพทย์หญิงจำกึมเข้าไว้ที่สุด <laughs> นะเออในดวงชะตาเนี่ยจะได้ผ่านพ้นต่อปัญหาอุปสรรคไปได้นะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพนะครับนะมามาดูดวงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาดีกว่าที่อาจารย์ได้คำนวณแล้วก็เห็นดวงชะตามานะครับนะถ้าถ้ายังอยู่ต่อก็ถือว่าโอเคนะเออก็ไม่ได้ผิดความคาดหมายอะไรแต่ถ้าหลุดเพราะดาวเสาร์นะคือตามดวงชะตาเนี่ยของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับถือว่าดวงพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็เตรียมความพร้อมไว้หมดแล้วนะเออแผนการต่างๆไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรทุกอย่างพร้อมนะเออเหลือแค่ <laughs> สั่งการ <laughs> ไม่รู้สั่งอะไรนะในดวงชะตาเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะเออไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับยังพร้อมลุยได้สุขภาพก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายของดวงชะตาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเออท่านนายกนะโอเคนะครับอันนี้ เดี๋ยว ต่อมาเลยจะมาพูดถึงในเรื่องของปรากฏการณ์ผ่าดาว today นะครับเพราะฉะนั้นตามดวงชะตาในวันนี้เนี่ยมาพูดถึงในเรื่องของสี สีที่ควรเว้นให้เว้นสีดำดำไม่ดีนะครับสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีฟ้าสีชมพูสีเหลืองสีเขียวเป็นต้นนะ สีที่ดีสุดในวันนี้เลยนะครับก็คือ สี อ่าอ่าสีชมพู สีชมพูดีสุดนะครับ สีที่รองลงมาก็คือสี เหลืองได้ เขียวก็ได้ อัญมณีก็คือโกเมนนะในดวงชะตา แล้วก็ ทิศที่ดีก็จะมีทิศตะวันออกเฉียงใต้ แล้วก็ทิศตะวันตกเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ยนะครับตามวันเกิดคนที่ไม่ดีคือคนเกิดวันพุธกลางคืน คนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยนะในวันนี้เนี่ยนะครับอิทธิพลดาว อ่า ประจำตัวเนี่ยเป็นกาลีไว้ให้ระวังในเรื่องของปัญหาอุปสรรคข้อกรรมต่างๆนะครับนะการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาดทำอะไรก็ต้องโดยความไม่ประมาทนิดนึงคนเกิดวันพุธกลางคืนชาวลัคนาราศีกุมและดวงชะตาของดวงเมืองด้วย เพราะราหูเนี่ยมาทับนะครับ นะคือราหูเนี่ยเป็นคือดวงชะตาดวงเมืองประเทศไทยหรือดวงโลกเนี่ย ไอ้เรื่องปัญหานะข่าวลงข่าวลือเยอะแยะ นะจริงไม่จริงไม่รู้เห็นไหมอย่างที่ล่าสุดเนี่ยปล่อยข่าวเรื่องสีจิ้นผิน นะถูกอะไรนะรัฐประหารยึดอำนาจโน่นนี่นั่นแหม เออข่าวข้างนอกลือกันสะพัดแต่ข้างในเงียบกิ๊บ แหมเก่งเหลือเกินนะแบบฉบับสามก๊กไม่มีผิดเลยในเรื่องของการปล่อยข่าวเนี่ย นะเออเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเชื่ออะไรมากมาย นะครับจะต้องฟังหูไว้หูเขาไว้ นะดูข่าวก็ต้องดูคิดหน่อยเอ๊ะมันใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงไม่ใช่เชื่อไปหมดซะทุกเรื่อง นะครับนะเออ อันนี้ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ อ่าคนเกิดพุธคืนไปแล้วนะครับต่อมาคนเกิดวัน อังคารคนเกิดวันอังคารถือว่าคุณจะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จนะ คือในวันนี้ถ้าคุณขยันขันแข็งลุยให้เต็มที่เนี่ย นะครับจะมีเงินมีทองดีไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับเพราะฉะนั้นคนราศีเมษราศีพิจิกเนี่ยถือว่าดีในดวงชะตา นะครับ ต่อมา คนเกิดในวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพโรคพยาธิต่างๆเกี่ยวข้องกับระบบเลือดความดันโลหิตเส้นเลือดตีบอัมพฤกษ์อัมพาต สายตานะต้องระวังไว้ด้วยนะครับเออเพราะฉะนั้นน้ำสปอร์เห็ดหรือจือแดงสกัดตาลินเจรินช่วยคุณได้นะ เออนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อาจารย์กำลัง สนใจสมุนไพรตัวหนึ่งอย่างที่บอกนะกำลัง ทดสอบกินอยู่นะเออเป็นสมุนไพรจีนตัวหนึ่งชื่อว่าลู่หลง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดีนู่นนี่นั่นเดี๋ยวก็จะมาแนะนำบอกต่อนะครับแต่นะ ต่อมา คนเกิดวันจันทร์คนเกิดวันจันทร์ถือว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดีมีคนให้ความเคารพยำเกรงคุณ นะครับต่อมาคนที่เกิดในวันพุธ กลางวันเนี่ยจะมีเงินมีทองประสบผลความสำเร็จนะ ชาวราศีเมถุนเนี่ยชาวลัคนาราศีกันเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยจะดีมาก นะครับเออขอให้อดทนอีกนิดนึงนะต้นเดือน ตุลาไปแล้วเนี่ยอะไรก็ดีขึ้นนะครับในดวงชะตาเนี่ย ต่อมา คนเกิดวันเสาร์ถือว่าคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนได้มาก นะครับคือดวงเมืองเนี่ยแหมเหนื่อยสุดๆเลย เออ <laughs> ปัญหาเลยนะเออก็เอาเถอะนะทำให้ดีที่สุดจะต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมเข้าไว้ดีสุดจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับโดยเหตุด้วยผลนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยถือว่าผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนคุณเต็มที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ต่อมาคนเกิดในวันศุกร์ถือว่าคุณจะมีเงินมีทองประสบผลความสำเร็จชีวิตราบรื่นดีทุกอย่าง นะครับของคนที่เกิดในวันศุกร์นะ โอเคอันนี้ครบ นะครับตามวันเกิดแล้วเพราะฉะนั้นจะมาพูดถึงในเรื่องของดวงดาวเนี่ยครับ อย่างที่บอกในเสาร์ก็พักอยู่ นะเออ <coughs> แล้วก็ พฤหัสก็พัก นะแล้วก็อยู่ในวินาศด้วยเพราะฉะนั้นก็ ก็แล้วแต่นะขอให้โชคดีแล้วกันนะในเรื่องของความยุติธรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ แล้ววันนี้ดาว ศุกร์ก็ยังติดพิษนาคอยู่ ไม่ค่อยดีต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะยังไม่ค่อยดีของคน เกิดวันศุกร์นะ โอเคต่อมามาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษเลยดูตามราศีจักรนะครับ ชาวราศีเมษการงานคุณในวันนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องใช้ความอดทนให้มาก นะครับในเรื่องของลาภและผลประโยชน์ต้องระวังไว้นิดนึงทำอะไรเนี่ยก็ต้องรอบคอบ นะอย่าประมาทคุณก็ยังหาเงินหาทองเก่งดีอยู่นะครับส่วนการเงินจะมีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะ เออก็ต้องระวังบริวารอาจจะเป็นอุปสรรคนะเป็นศัตรูได้นะในดวงชะตาของคุณเนี่ย ต่อมา ชาวลัคนาราศี เออมันจะชงนชงนใจอะนะอืมดวงเมืองนะ อันนี้ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภนะชาวราศีพฤษภถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยนะครับดาวอังคารก็ยังกุมรักอยู่วันนี้ถือว่าคุณก็ดีจะมีโชคลาภนะครับนู่นนี่นั่นเข้ามา ส่วนในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยถือว่าคุณจะมีรายจ่าย นะเกี่ยวข้องกับ ครอบครัวญาติพี่น้อง นู่นนี่นั่นนะดาวประจำตัวก็อยู่ในภพปุตตะนะครับคุณก็จะสนใจในสิ่งที่ดีๆใหม่ๆนู่นนี่นั่นนะ เพราะฉะนั้นการงานไม่ต้องรีบร้อนนะครับของชาวราศีพฤษภเนี่ยนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนถือว่าชะตาชีวิตของคุณเนี่ยในด้านของการงานเนี่ยดีมาก คุณจะติดต่อประสานงานนำเสนอโครงการงานโปรเจกต์สำเร็จความรักมีความสุขดี นะครับแต่ในเรื่องของลาภและผลประโยชน์การเจรจาต่างๆก็ต้องดูนิดนึง สัญญาปากเปล่าไม่ได้นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณในด้านของการงานในวันนี้ดีเลิศประเสริฐศรี สมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จ นะดาวประจำตัวคุณเนี่ยก็ยัง สนใจในเรื่องของสิ่งใหม่ๆนู่นนี่นั่น นะครับในด้านของการเงินการทองก็จะได้เงินจากทางไกลแต่แต่คุณก็จะมีรายจ่ายเข้ามาด้วย นะแต่ก็ต้องระวังในเรื่องของ อ่าความเสียหายในเรื่องของการงานต้องตรวจสอบนิดนึงนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ชาวราศีสิงห์ถือว่าชะตาชีวิตของคุณเนี่ย นะวันนี้การเงินถือว่าได้เงินนะประสบผลความสำเร็จการงานก็ดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะแต่ให้เรื่องในระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วย นะครับจากการทำงานเนี่ยนะแล้วก็ ในด้านของความรักในวันนี้ไม่ค่อยดีระวังในเรื่องของเครดิตด้วยนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกันเนี่ย ชาวราศีกันถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับการงานไม่ต้องรีบร้อนเดี๋ยวอะไรๆก็ดีขึ้น นะสุขภาพร่างกายก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากมาย วันนี้ถือว่าการเงินก็ดีเป็นปกตินะในดวงชะตาคุณเพราะฉะนั้นคุณต้องเดินทางไปแสวงหาโชคลาภถึงจะประสบผลความสำเร็จนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลเนี่ยคุณจะได้เงินจากงานในดวงชะตาประสบผลความสำเร็จคุณจะได้อย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน นู่นนี่นั่น นะในเรื่องของ การเงินคุณยังมีเกณฑ์การรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ เออแต่โชคลาภจะมีเข้ามาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยถือว่าชะตาชีวิตของคุณเนี่ยนะครับในด้านของการงานเนี่ยดาวอาทิตย์วันนี้อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางติดต่อสื่อสารนู่นนี่นั่น นะอุปสรรคปัญหาก็ต้องระวังนิดนึงนะครับระวังในเรื่องของการถูกหลอกด้วยนะส่วนในด้านของการเงินการทองในวันนี้ถือว่าก็ได้เงินประสบผลความสำเร็จ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูถือว่าชะตาชีวิตของคุณในด้านของการเงินในวันนี้อาจจะเหน็ดเหนื่อยต้องขยันให้มาก นะครับทำมากได้มากนะ ในด้านของอุปสรรคในเรื่องของอารมณ์และโทสะต้องระวังนิดนึง นะครับแล้วก็อาจจะมีปัญหาทะเลาะกับบริวารด้วยคนที่อายุน้อยกว่านะ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกร ชาวราศีมังกรถือว่าชะตาชีวิตของคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยแต่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตา นะครับสามารถจะผ่านพ้นต่อปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้พยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้นิดนึง นะแต่ดวงคุณจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องต้องระวังไว้นิดนึง นะครับทรัพย์สินต่างๆต่อมาชาวลัคนาราศีกุมชาวราศีกุมถือว่าในด้านของการเงินการเงินถือว่าได้เงินนะ ติดต่อนู่นนี่นั่นประสบผลความสำเร็จการงานดีสมัครงานก็ได้งาน นะครับแต่ในเรื่องของความรักในช่วงนี้พยายามห่างกันเข้าไว้ดีที่สุด ของชาวราศี กุมนะต่อมาชาวลัคนาราศี มีน ราศีมีนเนี่ยการงานดีมากไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรเลยเตรียมรับโชคใหญ่ได้เงินก้อนใหญ่ได้ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับการเงินมีเข้ามาก็มีรายจ่ายรออยู่ ยังไม่คาดคิดไม่คาดฝันแต่ในวันนี้อาจจะจ่ายเยอะ นะความรักก็ต้องพยายามใจเย็นๆเข้าไว้อาจจะไม่ค่อยลงรอยกันนักให้ดูในเรื่องของเอกสารไว้ด้วยนะครับ โอเคนี่ครบแล้วสิบสองราศีเนี่ยเดี๋ยวมาเสียงไพ่ยิปซีดูเพิ่มเติมแล้วดวงชะตาคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเคนะ ชุดใบที่หนึ่งนะครับ <coughs> ชุดใบที่สอง ชุดใบที่สามโอเคให้เวลาสิบวิเริ่มเจ๊งโงซาสีโงชิโกยก็จับนะคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ครับ สี่ถ้วยนะครับคือดูตามคุณในวันนี้ในเรื่องของการงานอาจจะไม่ค่อยดั่งใจเบื่องาน นะการเงินก็มีพอใช้อยู่นะครับส่วนในเรื่องของความรักก็ถือว่าคุณเป็นคนช่างเลือกไม่ค่อยได้ดั่งใจในเรื่องของความรักนักเรื่องมากจนเกินไปนะครับ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สองคุณได้ปั๊บ The Devil นะยันดวงชะตาของคุณให้ระวังในเรื่องของอบายมุขต่างๆปัญหาอุปสรรคนะใจเย็นเข้าไว้ เออแต่ผลกำไรการเงินอาจจะน้อยแต่มีเข้ามาเรื่อยๆ ส่วนความรักให้ระวังในเรื่องของความหลงไหลมากจนเกินไปแรงดึงดูดแล้วระวังกัน ก็ระวังคู่เวรคู่กรรมด้วยนะครับ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สามวันนี้คุณได้ครับหนึ่งไม้เท้า นะ ถือว่าดวงชะตาชีวิตของคุณในวันนี้เนี่ยสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จ การเงินก็มีเงินไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร ความรักก็มีโอกาสที่ดีเริ่มต้นที่ดีนะครับ โอเคครบสิบสองราศีแล้วนะท่านใดสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียด ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ